เดี๋ยวเห็นเลยเพียเห็นหนูปิ้งหา
สวัสดีครับผมวัฒศาสตร์บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
วิ่งมานั่นเลย
วันนี้ป้า
เอาแม่ง
กินข้าวเที่ยง เถียงบ่าวเลโคครับผมกับวิถีบ้านๆอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม
โอ้
วิธีทงทงวิธีให้นะนะ
อืม
โอ้
วิถีไฮ่นาครับผม <laughs> อยู่ใช้หลาน
กินไม่ได้กินแค่กินหนูวิ่งเออโอ้โห
ผู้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 สาว เซฟไปทางไหนล่ะ สาวเซฟไปทางไหนล่ะ
เอาตีมันเลย
โอ้ลูกชายลูกสาวเพิ่นเนี่ยเอิ้น
โอ้ได้บ้านไปหลายหมื่นแล้ว
โอ้ นี่ครับกับ ผมก็ได้ โอ้เสียบเป็น ได้ปิ้งหนู ของบ่าวเล็กโคเพิ่น ปิ้งไว้เพิ่นเป็นล่ามาขึ้นว่าซั่น
ว่างว่าง
โอ้หนูถึกบ่วง ผมก็ได้ ตับหมูครับผม
บ่มึง
ตับหมูกับเนื้อมา
ไอ้เสียบกันเนาะมึงอยู่
มาจุมาก้อยมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆคือเก่าล่ะครับหมักม่วงช่วงนี้บ่อึดครับ พอดี
แซ่บบ่แซ่บก็บ่ไปหาหมอครับ
ตำแจ่ว
บ่แม่นว่าบ่แซ่บไปหาหมอ
แจ่วกินกับปิ้งปลาพร้อมครับ
แซ่บบ่แซ่บก็บ่ไปหาหมอ
อืม
บ่มัน
เพิ่นเพิ่นพาไปตึกแหกันมาเมื่อกี้นี่ครับ
โอ้ที่ไหนเลย
ตึกแหอยู่ห้วยหากินปลาห้วยครับผม
นี่เลย ใส่
บอนแถวๆเก่าที่ผมไปหากินข้าวปลาวังเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้แหล้วครับ แล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิ
ไอ้ป่าอยู่
นี่ละ
ธรรมศาสตร์เลย
โอ้ย
อืม
ปลาลูกมีตัวงามเนาะ
บอก
อันนี้ปลาดุกก้านตลอดหมดเลย
อืม
โอ้ยมันลูกให้มึงกินมันมากิน
ห่วยอีมึง
บ่แล้วบ่เห็น
หอมหอมพอบ่เฮ้ย โอ้ผมดีหอม
โอ้ยก็ไปขอหอมแล้วไม่ค่าหรอวะเฮ้
เฮ้ ยขอหอมเลยครับท่านผู้ช
ย <laughs>
ม <laughs>
เสียบ
โอ้ยซ้ำตัวนี้ไอ้ซ้ำตัวนี้
เสียบใส่เพิ่นนึงแบบขอหอมได้ไหมค่าแล้วเลย ผู้สาวรักยิ้มในใจเนาะโอ้ยยามใดสิหอมจักเที่ยเนาะเลยเลย
ขอหอมแน่ติ
อืม
เอาเอาคือบ่
เฮ็ดแจ่วก่อน
ก่อน
โอ้ยนี่
เดี๋ยวเขาเฮ็ดให้
กินสดๆเลยก็ได้ซั่นน่ะ
พริกป่นเรายังมีอยู่ไหมเอ่ย
อืม อันมันกินสดบ่เบิดผมสิไปเฮ็ดก้อยตับหวานครับผมมื้อนี้
นี่ไงเจอแล้ว
ย่างมันเลยล่ะครับ ก้อยตับหวานแซ่บๆ
ก้อยดิบ
ก้อย โอ้ย
สงกรานต์เด้ออยู่มันนั่นอยู่ชลบุรีโอ้ยปอบติดตะหมูจู่ก้อยเนาะ ก้อยตับหมู
ก้อยนี่ก็แซ่บอีกคุณก้อยดิน
อืม
ก้อยดิบบ่
อืม
ว้า
นี่เหรอก้อยดิบนี่เหรอ
ว้ายเอ้า
แต่ตับเลยล่ะ
แต่ว่าให้มันสด
อืม โอ้ยสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
สดกว่านี้มีแล้วดิ
บ่ไปจกเอาโลด
สดกว่านี้เห็นผลงานโยงโยงเลย
<laughs> บ่ไปจกเอาโลด <laughs>
ลายบ่
โอ้ ใส่หม้อกระทะเหยียบเต็มพุ่นเอาเบิ่ง
แสดงว่า
เอาอยู่นี่ก็เวลาต้นอยู่ได้ใส่
สวัสดีครับ
หมอคนต่อยหมอคนต่อย
ซอย แบบจุเลยก็ได้แ
แต่
โกกัน
ต่ว่า
ว่าอัน
แล้วโกกับคนที่คนต่อยก่อน
แต่ว่าอัน ไม่ได้มากินนุ่นดำ หาต้นมะม่วงต้นนี้ยัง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 ไม่กินนุ่นดำ
มันซุซุปมันบ่ลงดอก
เอาหมด
ลงงานอยู่นี่
น้ำต้นม่วงห้าวหูดอกหูดอกรถน้ำม่วงอยู่ด้วย
จะแก่แล้วมันเห็นอ่อนมันอ่อนอย่างเงี้ยบ่อ่อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
กระสอบกระสอบตุ่มอะไรว่ากันเลย พกมาขึ้นไปคนต่อยก่อนทีน้อยร้านเดียวไรอยู่แต่ว่าไม่ไปขึ้นในที่บุญก็พอดี
โอ้จะยอมมันล่ะ
ไปขึ้นไปมันสูง
เขาเห็น อยู่ เบะเบะอยู่
อืม
ขึ้นยังไง
ใส่นั่นเว้ย
พี่พี่แม่กูซอยหัวใหม่เลยพี่
ใส่นั่นบ่ใส่อันขัวบ่อันอันอันนี้
โอ้แล้วแต่สูตรพ่อค้าขายหมูเหรอเนาะ
บ่
อืม
บ่แล้วเกี่ยวข่อยบ่เคยใช้เกี่ยวเกี่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวสูตรเจ้าเองมา
นี่มา
พ่อปวดขาอยู่เลย
เราบักน้ำมาหวดตัวบ่
มาหวดไหม
น้ำน้ำบ่ได้เฮ้ยโอ้โหรู้ออกน้ำครับตัว
ยุ่งน้ำอยู่
เราไม่กันเนาะ
มีอยู่เอาแม่
เฮารู้ออกน้ำ
ลำไหวดีตาใครพวกนี้เลย
เดี๋ยวเขา กินบ่เบิดเดี๋ยวผมสิ ก้อยตับหวานครับ สิบ่สดบ่ได้ดอกบ่ก้อยสดเด้
โอ้ยสดแล้วได้การแล้วนั่นก้อยเด้อ
แบบตาเลย
บ่ มันมี
เรื่องมันผ่านไฟอยู่เนาะ
มัน มันมีมีมีแหม่นแนวนะ
สูตรแก้วอันนี่มันพ้น แก้วนี่เด้มันไว้อันนั้น
โอ้เออรู้จักอยู่
เนี่ย สูตรมันต้องใช้มีดซ้อยมาหั่นกำบิดเลย
อืม เอา นี่เลยครับมาเด้อครับ สูตร เด็ด
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ครับ
พ่อแม่พี่น้อง
บ่แซ่บก็อยู่บ่ได้ครับ แม่อุดมพร
บ่เสียเลยไปหาหมอ
แน่
อืม
ว่าเจ้าไอ้ก่อน
<laughs> มื้อนั้นเราเรา บ่ได้เอาเข้าปาก <laughs> เลยบ่แซ่บ <laughs> รสชาติเข้าปากมากว่าซั่นเพิ่นว่าอืม
เนี่ย สวดยวาดเลยบ่
อืม
ว่าคนนี้ว่าคนที่ปลาขาว
อืม เมนูหลากหลาย
โอ้โอ้มันดีเฮ้ยมึง อีกไม่แม่งเห็น
มัน
เอา
อันแก้วข่อยบ่กินอันเดียวข่อยข่อยสิ เส้นตัวของข่อยสิอันอันใส่เพิ่มส่วนตัวข่อยดอก ผู้เดียว
เด้แก้วเบียนเจ้าไปทางไหนวะ
นั่นล่ะของตัวตรงนี้ล่ะเย่
มักแต่มื้ออั่น มื้อเขาหลับไก่ยโสแหมได้การเรียวมื้อเปิดหมอลำซิ่งแหม
มาแล้วคือ
อันตอนเซฟใส่เจ้าเต้นแหมเข้ากับดนตรีข้อยเฮ็ดลงคักคักเลย
เด้อ เราต้องป้องกันตัวเนาะแม่นบ่
เออ
ลาบเป็ด
บ่าวเลโคเพิ่นไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงคือกันเด้อครับ
แม่ได้ใช่
ไปคีบอ้อยก็ติดกลุ่มเสี่ยง
ผม หมายว่าเบิดแถบได้ช่วงช่วงตัดมันว่า
เออ โอ
ช่วง้รถตะคันเนาะ
เออ
โอ้ยง่ายกันเบิด
ขนาด ขนาดไปคีบอ้อยยังติด ติดกลุ่มเสี่ยงเสียได้
เอ้าบ่ให้ลงรถชีพเนาะ
โอ้ว่าแต่
เขาบ่ให้ลงเลยเนาะ
โอ้ยขนาดอยู่น้ำปลาอ้อยยังติดครับผมนึกนึกก็เป็น
ลาบไก่ มาซัวแต่
บ่แม่นว่าติดความหมายว่ามันอยู่ไกลกับผู้ติดน่ะนะเจ้าของ
นั่นไก่ยินเหรอ
เออ
อ้อยอันเฒ่าแก่อันเป็นอันมันเป็นมันบ่ล่ะ
นั่นแหละ ยังอันตรายเห็นไหมอืม
เนาะ มันเรียกหยังก็บอกกันนี่ โอ้ ตัวพ่อมันเสียบตาไม้อันนั้นตัวนั้น อันหาก
อืม ฮึบ
หากไม้อัน อิหยังเกาะไม้ยาง ต่ำขึ้นมาจาก
อืม
ลองท่านบ้าง
สดอยู่บ่ สดพะยะค่ะอยู่บ่
สวาดสวาดเสียงเสียง มันก็อยู่บ่ได้
ทีมงานนี่ ขวดน้ำอย่างเดียวนะครับเพราะว่า
มึง
เฮาทำทาสิเด้นี่บ่แม่นของแท้เด้ครับ
อุ้ย เขาได้เห็นคือเราคือหรอก
อือ
บ่ได้แท้หยัง
เฮ้ย
ก็เราอียินละบ่
อืม ว่าสิบ่ เฮ็ดให้จับพิรุธได้ครับผมแต่มัน มันคืนคอ
แบ ได้อยู่ บ้าน มันบ่อัน ผมขึ้น
อืม โอ้คุณมีอีก อีกนิดนึงตัวนี้แม่
อืม
จกจาดจกจาด
ใช่ล่ะ
แม่
ตาห้อย
ตาเจ้า
ลวกลวกลวกเนาะ
หยัง
อ๋อมัน
คือว่าสิก้อยซั่น
บ่ว่าตับพี่
เออ
อันนี้ลวกเลยเนาะ
แต่
เพราะว่าลวกแล้ว
ย่างก็ได้เฮ้ย
ลวกก้อยก็ได้ล่ะ
อืม
โอ้ยบ่มีเลือดเนาะมีเลือดเฮาก้อยสิกินก็ได้
ย่างอะไรช่วย
ก้อยก็ได้คือกันมันคือกันแต่ว่าเฮ็ดน้ำตกก็ดี
แม่น
ใส่ มันก็คอกันคอยาวนั่น
เป็นไง
เอาเลือดจักหน่อยนี่
<laughs> โอ้ยย้านบ่ยังแนวนะปาดเอาแล้ว <laughs> มันสิปิดอั่นอุดรูบ่ได้แหมเอามือกดไว้บ่อยู่เด้อ
มึงเนี้ยมันอันเส้นมันอันนี้หลายมันอันอันนี่ เส้นเลือดเพิ่นบักใหญ่
โอ้เป็นนะครับ เป็น
ดีนะไอ้หนูบอกว่าไงว่าขาย
ตัวว่าจะจางบ่ น้ำปลามากันโอ้พี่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 
ใช่
หายมาบ่
แหม
อะไรโอ้ ตับเลย
อืม อูมามิเดี๋ยว
แล้วในมือใหญ่ยังดอกใหญ่กองเขายิงไปปิ้ง
โอ้
ตัวคนเอาดอกคนเดียวหน่อย
โอ้เอาจะโลมาฝา
ครับเพื่อนเดียว
เพราะว่าไปยิงมาพันเวทเหมือนลืม
หยัง
ปิ้งมือ ในการเหมือนกัน
หยังวะ
อืม
อืมพันเวทเอง
โอ้โทษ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 
หมู
เดี๋ยว
ว่ามันบ่เห็นคนมันอยู่นี่มันคนบ่เห็นมัน หลาย ซุมื้อสังเกตเบิ่งมัน
เจ็บตาเข้าไป
ข้อห้ามไม่เอา
เอาพี่เด้
ว้าว
ข้ามคุณบอก
คุณแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
หยังโอ้ยไฟดูบ่อยู่นี่แหมเปิด
เดี๋ยวค่อยล้างแก๊สก็ได้
โอ้ยมันได้ออกมาเดี๋ยวทำงานมันทำไมเนาะ
ไหล
ตอนนั้นเพิ่นสิเฮ็ดทาน
อืมเนี่ย
บ่แล้วนี่แม่ลวกอันนี้ต้องก้อยก็ได้
เออก้อย แบบก้อย
ก็ลาบนั่นล่ะดีๆดีละ
ลาบ
อืม
ง่ายๆโลดซอยเลยฟักบ่ฟักเอาต้องเอาล้วนเอา
เอ้ย นี่บ่
อืม มันต้องบ่ได้ยาก ว่าสิลาบมัน พูดถึงว่าข่อยว่ามันบ่ซอย
ครับ
แล้วมันถึงแล้วลงไว้
ลาบ
นี่แม่เนี่ยเอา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 ผ้าปาดเครื่องเลยตอนละคำ
บัก
โอ้โอ้ อันอันที่มันตายสีอีกหน่อยเพราะว่าเอาน้ำน้ำไอ้บักนาวหวดอะครับ
อืม
อืม
ยอด
คือว่าครับ
นี่นะครับ กินแต่แซ่บอีหลีกินแบบ คือจำผู้บ่าวให้บ้านได้กะ
อืม
มัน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 โสภาอีหลีเลยครับเดี๋ยว
อืมมันแซ่บเลยครับ
มันได้การ เอา ให้รสจัดให้ครับนี่
ยังล่ะ
อืม
โอ้บ่เพิ่นผมอยู่
โอ้มึงไปเฮ็ดตัวไงครับเดี๋ยว
อิหยัง ข่อยสิซอยแม่ข่อยก็ซอยให้มันน้อยสักก่อนตัวเนาะให้มันน้อยลงอีกอยู่เนาะโอ้ยโตก็ได้
พาแล้วนี่แม่
มันเกียงน้อยนั่นดิ <laughs> เจ้าสิไว้จั่งใดซั่น
เอา เอาจวดจวดครับผมนี่
อื้อบัดนี้ก็จังซี่ตัวเนาะมันเกียงน้อยเนาะ
มึงไปหาเฮ็ด
อิหยัง
นะ
มามากูบ่ซอยก่อนนี่ ซอยก่อนยังมาลวก
เนาะสิมาลวกตอน
เออมา ลวกยังมาซอยมาบ่ายบาดกินจังได๋นี่ซอย
ลวกก็แล้วก็ฮ้อนตัวเนาะเพิ่น
โอ้
มึงเอานี่
เดี๋ยวเข้า
มาลูกโคคอก
มันมันมันอันนั้นแหมมันมันผ่านน่ะโพดบ่มันอันนั้นมันทำกันล่ะแต่ว่ามัน
มันน้อยโพดบอลสิ
สีมันตาย <laughs>
<laughs>
สีมันตาย
เอาถ้วยแก้วขึ้นไปใกล้ๆเลยเนาะ
ของแท้นั่นนะฮะโอ้ย
บัดตอนได้ไปยังเอาลองบัดตอนมั้งนะ
เนาะอีลีนตัว
โอ้มือแม่
อืม
มันสิได้บ่
เนาะ เออ
ตอนนี้ใหญ่น้องมาเลยไป
นั่นละจวดเลยครับ
ห่อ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 
อืม
ห่อหมกหวกโอ้ห่อหมกตับ
มันแดง
อืม
มันสิได้บ่
แม่นครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
บอกได้แล้วโชคดีครับมัน
ไอ้ไอ้ยอน
มันเต็ม
มันได้ยอมใจยอม
มันเต็มคำเต็มปากครับ
ไอ้บ่ยอม
ไปอาบเอาอ่ะ
นั่นว่า
หมอ
แต่แต่ซุมนี่พออัน
เหรอ
ครับครับต่อดูนั่นอันนี้เขาตัดซ้ำนี่มันหลาย
อืม
เห็นบ่อันมันมันกดเขาจะตัดงับเขาเรื่อยๆเห็นไหม
เฮ็ดสีหน้าบ่คือบ่เป็นตาแซ่บเลยครับแต่ว่า <laughs>
โอ้อันคือในหนังเห็นบ่อันน้ำอันอัน อันนี้แบบปืนอันเพิ่นนาดปืนอันอันลักๆเนี่ย
มันเรื่องไปเนาะ
อืม
พระเอกคือพระเอกคือในรุ่นนะ
อืม
กี่มา
หัวน้ำแดงไปน้ำมัน
อ่า
อ่า
ใช่บ่ใช่นี่ ใช่เลยบ่
ตัวเสียลาบตัว
ถามเสียบก่อนดิ ว่าคันบ่เสียบสิเดี๋ยวอันคันมันบ่เสียบขึ้นมาเขาสิได้ไปหาหมอนะ <laughs> คันผมมีตัวถามต้องถามมืออาชีพก่อนนะ
อืม
ยอดสวัสดบ่พริกคือบ่เผ็ดปานใดบ่พริกคือนี่วะ พริกหน่วยบ่พริกหน่วยสดๆบ่
ทานอยู่
ฮะ
เอากลางดู
พริกหน่วยสดๆมากลับบ่ใส่
รสชาติเต็มปากเลย
ตำปีกล้วยสมไม่ได้น่าเทียม เนาะนี่
พอแล้วพอแล้วเอาเสียลาบไหมวันนี้
อืม อิหยัง
หัวไข่ไหม พอแล้วทุ่มใส่ลำ
เรื่องนี้ไปเฮ็ด
อืมเคยเคยยังกับ
เพราะป่ามันเผ็ดหลาย
หั่นนั่นใช่ปะ
เอ้ย
ไปทางไหนล่ะซุมื้อ <laughs> ต้นนั่นวะ
ยัง โอ้ยพุ่นเขาเสียงไว้เขาไว้พุ่นเบิ่งมันแต่ว่ามันคือบ่ใหญ่ว่ะแต่ว่าแก่คักล่ะเรื่องเบิ่นล่ะ
ไว้ ไว้ใส่ต้มไก่
เออก็จังหวะ
ลาไปลาลาไปลาไปลาไปผู้ใดฝีมือเรียกตัว
โอ้โห
ว่าสิลาบ
ห่วย เอามาสิลาบให้เบิ่งแต่ว่าจะฟ้าวหอมจะฟ้าวลงเด้อมันต้องเอาให้มันเย็นๆให้กัน ลาบยาโส
ไว้ใส่ลา
เออสิเอาใส่ไว้จะใส่ลาบไปละครับพี่
ไปสู้สู้กันในแก่เพีย
ไว้จะใส่ กาบกาบ
ตับหวานก็แซ่บคือเก่าครับผม จานเดียว
เป็นหยังคือตับบาน
มันหวานเหรอ
บาน
อืม
ของขมทั้งนั้นเลย
นี่ครับผู้บ่าวที่บ้านต้องต้องพกทีละสองอันเด้อนั่งติ๊ก
<laughs> อ๋อมันก็ต้อง
เทียบใส่มีมีคือกันครับสามอันนะครับ
แต่ว่า
เทียบไป
เออ
มันเหีย
รุ่นรุ่นไงกับรุ่นน้อยบ่รุ่นพกพา
รุ่น
รุ่นพกกับรุ่นประจำการคืออันประจำการนี่
อ่านกับรุ่นป มสองมสามครับผม
อันประจำการนี่คืออันปืนกลบ่อันไง เทิงแท่น
อืม
ว่าโอเค
โอ้บอลเลยครูครับ
โอ้สิมีผักเดี๋ยวใส่กล้วยตับ ผักกล้วยอันอัน
อืม
ผักกัน
ก้อยตับสดๆครับผม
โอ้ยตับสวดสวด นี่กันนะบอด กูไม่เห็นมึงเลยอยู่นี่มึงไม่เห็นกู
โอ้ยลูกไส้หลาเจ้าเนาะ
เนื้อมันไก่คนมันก็อาศัยอาศัยเสียงคนใส่ไปหันแล้ว
ทำแจ่วม่วงครับ ผมครับผม
โอ้เห็นไหมพวก
นี่ครับผม
เอี่ยมสูงเลยนี่
อื
<laughs> เอี่ยมถอย
ม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เป็นไงครับตับม่วง
สมเหมือนเดิม
หมดจริงอยู่เลย <laughs> เมื่อวานรสชาติก็เป็นไปไม่ได้นะ
<laughs> แต่ใส่
จะว่าคิดว่าเค็มบ่เสียนะ
แต่ใส่ปลาแดก
ยังต้องสมน้ำอยู่แล้วนะ
หลายครับครับแต่ใส่ปลาแดก อย่างเยอะเลย
มันมันสิว่าเค็มไว้เป็นไปบ่ได้มันต้องสมไปก่อนอยู่แล้วล่ะม่วง
อืม เห็นนะ
อืม
ว่าบ่เสียเคียคืนว่ะ
โอ้ยมาแข่งก็ได้กันแล้ว
เชียเลี้ยงอย่างนี้แหละมันเดี๋ยวเคียคืนอยู่
เมาหล่อแล้ว เป็นซึมๆมาทั้งเลยเมาหล่อนี่ซึมซึมซึม กว่าน้อยนึง จำกันอายุห่างน้อง
เขาว่ามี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 สูตรอยู่เด้ แก้โควิดเขาว่าให้ดมสองเศร้าว่าซั่นสูตรเขาแห้งๆเลยว่าซั่น ดมซะก่อน
แกโควิดบ่
อืม สูตรเข้าไปเลยดมเรื่องกาวนี่โอ้โอ้เจ้าบ่เคยดมกาวแล้วลืม
มันดี นี่ดียา
<laughs>
มันโล่งเฮ้ยนี่เห็นบ่นี่
เนี่ยว่าบัดตา
ยาเขียวๆนี่
อืม
โคตร
โล่งไว้เห็นเด้อน่ะ คิวหยัง
คิวใหญ่เอาคุ้มเนี่ย
แม่นอีหลี
เปิดไม่บ่คิวเนี่ยบ่คิวก็บ่คิวบัตรเอ้ย
ต้อง ต้องใส่ดะต้องใส่ดาวมี่
แม่นใส่แม่น
ดาวนี่
อืม
นายปรับผ้านุ่ม
มาคิวทำ แต่ว่าบ่คิวซื้ออยู่ที่เนี่ย
ของผมเรียบร้อยครับ แจ่ว
เด้อยอดสุดครับ
ตับบักม่วง <laughs> บาริโคว่าจะก้อยตับ
เฮาก็ตำบักม่วงคือกันมื้อคืนนี่ก็ได้กับอันอ้อมหนู
เฮ้ยหาผักบุ้งมาลวกเด้อ
แม่นอีหลีกินง่ายพอผักบุ้งมันเปีย
กับเข้ากันนี่ครับอันตับบักม่วงครับผม
อืม ม่วนที่นี่โอ้ยอย่าอย่าลวกคักอย่าลวกให้มันอันนี้คักเอาพอมันยุบลงเอาเลย
ไว้ถามอยู่เป็นหยังคือ
พอเหิมๆ
ไว้ไว้ถามอยู่เป็นหยังคือไห้แม่มันแซ่บ <laughs> ในการนี้กัน
พวกเมียกันไม่เต้นกอดกันข้าพเขาเพื่อว่า <laughs> เสียบหลาย
ยังละเท่าเด้อ
เต้นกอดกันข้าพเขาเลย เสียบครับโอ้ยเท้า จำ
ครับเมนูอีก ลาบหมูครับผม ลาบหมูผม
ทั้งขมทั้งสม
ปิ้งปลาพร้อม กับ ม่วงแน่นะครับปิ้งปลาขาวปลาคอ
แม่นี่อา ห้องเทพญาป่าอีแม่เราอยู่น้องสาวพุ่น
โอ้ยมันสุดยอดตัวดิ
เราบ่ได้ยินนี่
เมนูเขาก็หลายแต่มื้อนี้
หลายเพียบเพิ่นหลายอย่าง
การ
เอาจังซี่แล้วมันจังแซ่บอันบ่ต้องเฮ็ดบ่บ่ต้องเฮ็ดอย่างหลายแต่ว่าเฮ็ดหลายอย่างเอา อย่างละนิดหน่อยเอามันจะได้กินหลายอย่าง
แม่นครับแม่นครับ
อืม อย่างละสี่ห้าคำอิ่มพอดี
อืม
ใครสิว่ามีมีมีอันเซฟมือโปอยู่
เดี๋ยวนี้
ใส่โปคือใส่แฟบซุมื้อนี่คือใส่บีด <laughs> มือโป แม่นคือโปติ ฮะ แม่นคือโป เอาอัน
ต่อตอด
อันทุบหัวบ่แล้วทุบอันสิสิคั่วปลาเอา ถ้ากระเบียบสิฟาดหัวปลาลุยใส่มือของแล้วพอคั่วเนาะ
เซฟมือปูแม่นเซฟ
เจ็บมือโป เป็นหยังคือโปติ
อืม
ว้ายเสียกับเขาจะฆ่าปลาเนาะ ว่า ล่ำตากระเบียบโลกบักแก่เลย มือประคองเลย
มือประคองไว้จบเจียเนาะ
ว่าสิ
มันบ่บ่ balance กันตัว
บ่ได้แค่มือโปเลย เจ็บมือโปเป็นหยังคือโป คือสากกระเบียเจ้าของ
ตอน
จะฆ่าปลา
ตอนนี้น้องชายเพิ่นก็โป้อยู่นี่
เป็นหยังล่ะ
อืม โป้
โปหยัง
ไปไปตึกแฮนเหรอ
โอ้ปลาดุก
อิหยังบ่ตอดเบิ่ง
ปลาดุกบ่ฮีดเอาเฮาปลากระแยง
อืม จัก
รู้ไหม
อืม
โอ้ไปแบบนี้ปรากฏสองตัวครับ
มันปลาไหลไฟฟ้าบ่มันปลาไหลไฟฟ้าบ่
นี่
ว่าสิ
นี่ได้หลุดมือ
ว่าเพิ่น
เนี่ย
ว่าเพิ่นสิถามหาอั่น อีแม่
โอ้โหนะ
อีแม่กับลูกชายไปทางไหนซุมื้อนี่แบบว่า เพิ่นสิลองวีซ่าเพิ่นว่า
โน่
อืม มันโปฮักก็ได้อยู่ว่าซั่นบ่
เที่ยงงูจะตกเด้อบ่
ฮะ
งูเว้ย ก็บอก
เอาอีเลียงตัว
นี่ครับ โอ้
ว่ามันเขาต้องไม่เก็บ
นี่ครับลาบ
ไปเสาเนาะเผาอีกินแซ่บอีใบบักตุมกาหนึ่ง
หั่นตะไคร้ใส่หน่อยครับผม นี่แก้วของผมเอง
ใบบักตุมกายอดมัน
อันนี้ฝีมือเบาเล็กโคครับผมก้อยตับหวานครับผม
แล้วล่ะใส่ผงชูรสด้วยนั่น
โอ้ อันเซฟเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วนั่นโอ้ร่วน นี่ครับกับลวกเผาใบผักกระเดาเล็กน้อยกินกับลาบกับต้มครับนี่ครับ ยอดผักกระเดา เมนูหลากหลายครับเฮ็ด เนื้อกับตับเฮ็ดได้หลายเมนูครับผม กินสดๆก็ได้
ยังไงเท่
พี่พี่แม่ของข่อยไหม นี่ ทีมงาน เราซื้อบาวอาครับผม เป็นย่างปลา
ยังวันนี้
สูตร
ส่วน
ต่างคนต่างเฮ็ดครับผม ต่างโซ่โอ้นี่ของแท้เลยโอ้นกตัวนั้น เอฟซีบ่เห็นครับผมบ่เห็นนก
ว่าไง
ว่าแล้วอันผงชูรสตอนใส่เห็นไหม
ว้าย
นี่แหละมันบ่จาก
เอานี่ได้ซ้อนเลย ผมพี่นัง
หมดแล้ว
ต้องยาวๆครับผมก็สิ
นี่ได้สดตำ
เมียนออกมันเคียง
นี่ครับไปเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ จักหน่อยกับพาหากินข้าวปลาหาป่าหาหอยงมหอยไปแล้วครับน้ำ
อืม
ธรรมชาติ
บ่ได้พ่อหอยไงโดนล่ะ
ก็
บ่มีบ่อย่างนี้น้ำบกลงมันสิบ่พอมีอยู่บ่พระเฮือใส่เฮือเสียบ
โอ้ยถามเซฟตัวคนว่าโอ้ล่ะ
หอยไงบ่
เออ
ตอนใส่พร้อมกันแบ
นี่ครับ
อย่างนี้
ก้อยตับสดๆสูตรบาเล็กโคพ่อค้าขายหมูครับ ว้าย
บ่บอก
บ่บอกเลยนะ
โอ้นั่น อย่างมึง
ให้มาซิมเองครับผม
แม่
อ่ะ
อะไร
จัดการไปเลย
เอาออกเอาออกเออเอาถ้วยแก้วมาใส่นี่
โอ้เมนูเขาคือสุดยอดเลยว่ะ
โอ้เทใส่ซ้ำเทใส่กันเบิด
ให้ไรเขาคือคักแต่ว่าที่
หืม
เห็นบ่พระ
นี่
รสดีมาก
โอ้ยบ่บ่
นายซ้ำน้อยใส่น้อยใส่ซ้ำเอง
รสมานี่ยังปรุงกับพี่หัวตั้งยังเลย
ออกไปบ่มันเคียง
ครับเมนู ก้อยตับหวาน
ตอนนี้แหละ
นี่ค่อย
ถึง เนี่ยครับหมูโลเดียว หลายเมนูอีหลีครับผมได้การได้การ
เป็นไงครับหมูหนึ่งกิโล นี่เราตับหม่วงเนาะถึงหมูมาโลหนึ่งเป็นไง
อืม โอ้ได้เบิดทุกทุกอย่างครับผม
สุดยอดครับ มันยังกี่เสียบ ทอดสุดยอดหมูมันอ่อน มันก็สุดยอดจังเนาะหมูมันอ่อน
โอ้ยกินได้แล้วก็นอนขึ้นเบิดขึ้นเป็นตอนเป็นตอนอยู่
ยังไปเจ้าเล็กหน่อย
ทำมาดียังไงแล้ว
ฮึบ มาเลยครับเด้อ
จังไงล่ะ
โอ้แนวกินเขาคือหลากหลายแท้
ม
ลายหดนึกว่าเทใส่ถาด
อืม
นี่ล่ะ
ได้การแล้ว
<laughs> อาหารร่วม
เฮ็ดอย่างละหน่อย ต้องเฮ็ดหลายอย่างออกต้องได้กินหลายอย่าง
อืม
ปิ้งหนูคุณ ไหน ตู้หนึ่งในเบิด
เดี๋ยวไปว่ามันว่าว่ามันหลังไก่
ขออนุญาตชิม ก้อยตับ
อืม
บาริโคก่อนเด้อครับเด้อ
อืม
แบบ
นี่นะ
อืม ตำมองไง
อืม สุดยอดคู่บ่า โอ้
เว้ยเว้ยเลย
แม่งแห้งอ่ะ ข้าวโค้งแห้งคักเนาะ
อืม
ง่ายเลยครับ
อืม
ไม่ได้หมด
มีสีมาใส่หน่อยให้มันมัน
เออ
มันเหลวๆดูดดูดคือจังมันจะเป็นคือจังวุ่นคือจังอันมันก็โซกล้วยนะ
อืม อืม
นี่ นี่โซกล้วยคือจัง ยังเขาออมหนูน้ำหนาวใส่ตู้เย็นแข็งๆดูดยืดเออคือยังอันนั้น
แกงมันแกง
คือยังอัน วุ่นไม่ใช่ขนมวุ่นของหวานเนาะ
ตำ
อืม
แกงตำหงเลย
อืม ต้อง เป็นโยนขนมต้องซิมเบิดตัวอย่างครับผม
ว้าย
แซ่บหรือเปล่าครับ
อืมก็หวานเลย
จับ จับสุยางป่ะ
ก้อยเออลาบก็แซ่บครับผม
อืม
อืม
ไม่เลย ไม่ตับ
เออเอามา ได้อย่างด้วย
บ่มาของข้าวหรอก
คือเป็นอื่นยากเลย คือเป็นอื่นยากเลย
เดี๋ยวยากเลยใช่เดี๋ยวมันยากเลยวันนี้
ปวดแขวอยู่นี่
มาอยู่ร้านไหนเอาขางไหน
ปวด ปวดยังไงให้เหรอ
ฮะ
ไอ้ภาพเหมือนกับ
ขันกับว่าจะถอนดูเอาข้างขวา ขันว่าอย่าบ่บ่แห้งไหมข้างซ้าย มองได้บอกมา
บ่มื้อนี้เขากินเขาสามแกนบ่ คาบแรกเขากินครับยำข้างซ้าย
อืม
คาบเที่ยงกินข้างขวาอืมอย่าไปใส่
นั่งไปนั่งไปย่างกันดิ
อย่าไปใส่ข้างเดียวเบิด
บ่
อืม
บ่บอกมาสิถอนให้มาข้างเอาข้างเดี๋ยวเอาข้างซ้ายเอาข้างขวาถอนนี่
อืม
ขัน ขันใส่เวลาโดนก็จะเอาข้างซ้ายโอ้ย เอาดูดีอยู่ ขันใส่เวลาบ่โดนก็เอาข้างขวามันห่างมันขนาดนะบาทเดียวมันป่งดวงออกโดน
โอ้บ่ต้องไปหาหมอนบ่ บาเลยก็เป็นหมอเลยหมอ
น่ะ
หมอ หมอฟันโดยตรง
น่ะ
แต่เพิ่นไปคุยสาวเพิ่นว่า ขอฟันเจ้าได้บ่โอ้ขอแขวเจ้าได้บ่ครับ อืมรายการไป แบ่งข้าวโค้งให้
อืม
โอ้ยนึกว่ามันจะมาไปเป็นนี่เฮ้ย
ครับครับผม อืม อืม
เอออย่างนี้อ่ะ อืมยังคนคนอยู่
นี่นี่เนาะนอนอยู่
อืมของแท้แซ่บอีหลี
มันดีกว่าร้อน
อืม
ลง ต้องว่าใส่ แบ่งเลย เนี่ยอยู่แต่ว่ามัน
เอาอีกอ่ะ ไปไต่ร่ม อยู่ไป กินเขาไปแล้ว หอบตาเลย
ก้อยหอยนะเห็นมันผู้ไทยก้อยมันก้อยยายก้อยมันเอ้า
อืม
แต่มันอยู่ห่ออะไรมัน
ปลาซ่อนโอ้เจ็บบ่เห็น ปลาซ่อน
ก้อยก้อยขมขมก้อยขมเอาบีใส่
นี่บ่ ไรคุบบ่นี่ฮะ
หาเป็นชั่วโมงพุ่นเด้น่ะ
อะไร
โอ้ย
นี่อันอัน ก็จะได้ตัวนี้ไงก็มัว
โอ้ยปลาช่อนไง หาเป็นชั่วโมง
ก็นั่นละเว้ย นี่ว่าเมื่อเจ็บบ่เห็นนี่ว่า
ต้องอย่างลงมาอย่างนี้นะ
อืม เดี๋ยวบ่เห็นปลาซ่อน มาปากทีวีเห็นบ่
อืม
กล้องหัวใจ กล้องหัวใจ
อืม ได้แซ่บๆครับ
ไอ้ใส่เสียงได้ตึกได้คนนี้ได้ตัวใหญ่เตืออยู่มันเสียง
ลาบ
เห็นรุดเมื่อก็เห็นได้น้ำหางออกเสียวน่ะสมนาแนวอ่ะ
นิสัย
เพิ่นว่า ทอดแล้วประมาณจักโลกว่าๆแล้วครับ
เห็นว่า
ผม
ยืนนั่งขึ้นอยู่นะว่ามีครูถึงสองตัวว่านั่งขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นว่า
กูบ่แม่น กูจะหาวิธีการให้เขายังสิบ่จักว่ากูรักป่าบ่สอนเที่ยงป่าวะ
บ่แม่นตัวเหี้ย ก็หามันไปมันไปกับกู
อืม
อืม
เดี๋ยวมันหลุดมืออยู่
อืม ย่างวิ่งแล้วย่างย่างวิ่งเลย
แล้ว
หักคอเลยไม่ใช่มึงอยากสู้น่ะมึงเดี๋ยวไหนมึงหักคอเลยโซ่เลยอะไรมึงหักคอเลยด้วย ป่าแม่ยังก็ตัวตายแม่มันแท้ หักคอเลย
ปลาที่ทุกบาทมันงบเนี่ยว่า
อืม
ว่านปลาหลายความบวกหาเนาะ
นี่
งามบ่
ไม่ใช่ตัวน้อยของกูแกงอิ่มพุ่นบ่รู้หรอกหกเกขีด
ว่า มันใส่ด่างมันข้ามด่าง ตัวงามบ่แม่
โอ้ป่าโลบ่หน่อยเด้อป่าโล
เพราะทำโลกเห็นอยู่มันบ่ใหญ่กระดอยแล้วว่ามันน้อยเลย
ห่วย มึงน้อยต่อไผ ไงนั่น
บ่
มึงได้ป่าโล
บ่บ่ เห็นเจ้าขังอยู่มันมันหน่อย
แต่ซ้ำขวดแก้วนี่
อืม
ๆนี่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 
ยังเก่งก็บ่เกินนั่นที่หาขีดมึงได้นี่
เฮ้ยกูได้มากบ่ใหญ่ด้วยมันคือเขารอบมัน
มันบ่เฮ้ยป่า
จ้างมันโลเนาะ
ตัวนี้แปลว่าขีดขีดขีดเครื่องอยู่
แต่ว่ามันยาวมัน
บ่ของ
พอบ่เนาะ
ใหญ่ไหม
มันขีดหนึง
อืม
กูว่ากูบ่สู้นี่มาเว้ยหกเจ็ดขีดเนาะปลามันหมวยกูสู้ไอ้บ่
พี่เดียว นี่นี่นี่โลกว่านี่ได้ซ้ำกว่าไอ้บ่ได้ใหม่นั่นช่วงมัน
เอายา
จัดเลย
มันฮ้อนงวดรถเพิ่นไหม
ฮะ เอาเลยให้สัก
ไม่ค่อยเห็นนั่นมาตัดมาเอาเสาอยู่มันขายเบิดใหม่หน่อยขายเบิด
เส้นก็แล้วนะ
ก้อยตับสดๆครับผมเอ้า จังหวะสุดท้าย เอาไปใส่หรอปะ
ดึกถิ่มกับบ้าแล้ว
อ่า มันบีเรื่องป่า มันบีเรื่องป่า
แต่ว่าอมอมอมอยู่ในปากก็เลย
เอาแบบรวดเร็วเลยเร็วเร็ว
แต่ว่าอมอยู่ในปาก แต่ก็แต่เป็นเด็กหน่อยเคยอมเขาอยู่ได้นี่บ่นี่บ่เจ้ายังว่าอมอยู่ซุมือนี่บ่ ได้การกับผมเมนูอีสานบ้านๆยังก็
อืม
น้องภาคผมใช่ไปไหม
เมนูไฮไฮนาของบาวเลโคครับผม
มันบอก
บ่
น้องภาคผมใช่ไปไหม
มันข้างกันล่ะ
แซ่บ
แม่น้องนี่
โอ้หลากหลาย
น้ำ
อืม
เมนูครับ
ให้หน้าเป็นบัวให้หน้าคือ
กินแซ่บๆกันไปแบบนี้นะครับ
เป็นน้องนี่เป็นบัวให้หน้า
สองสาวแดงหน่อย
น้อง
ได้การได้การอยู่ดีมีแห้งครับ
นี่ดิคนคือคนละครึ่ง
บ่คันอัน
เดี๋ยวพอกันไหมเดี๋ยวติดตามไปเลยครับผม
คันสิเอา ต้อง
ว่าแต่ละมือบ่าวไทยบ้านเฮ็ดหยังอยู่
ต้องซื้อเลยเดี๋ยวนี้ ลงว่าไว้เฮ็ดหยังอ่ะค่ากินข้าว
ข้าซอยตัวเองสู้มือแล้วครับผมเฮ็ดหยังอยู่ได้กินกินเอา
มา ยังใครอยู่เด้มามาช่วงนี้มาบ่ค่อยได้ล้างถ้วยเองเลย
เจ้าเดียวกัน
อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้ย
โอ้น่ารักจัง
ครับ
ลืมลืม
เลยน่า
โอ้
สวัสดีครับ
รักจังเลยแต่ละคนครับผม
ได้ได้แล้ว
สวัสดีครับ
อะไร